โอเค เยี่ยม perfect มากครับเลยครับ ผมนายจิม939เปิดเฟอร์ออฟเซเลอร์อิงคำตูเรื่องซอยครับผมกำลังพยายามภาวนาเป็น map ที่ยังไม่ได้ cast อีก map หนึ่งพอดีคือ map คือเซเฮอร์เลอร์นะฮะ เป็น map ที่ผมไม่เคยชนะเลยสักครั้งนะฮะ เป็น map ที่ยากมาก แล้ววันนี้ก็ โอเค คือวันนี้ทีเลียสเยทีเลียสได้ปล่อยให้เล่นฟรีช่วงสัปดาห์ ช่วงสุดสัปดาห์แล้วฮะ คือปล่อยเล่นฟรี7วัน โอเค ผมอยาก cast ทีเลียสพอดี ตอนแรกผมจะเล่น quest สัก Specialist ให้จบนะครับ แต่ว่าก็ โอ้ยเดี๋ยวรัวตื่นเต้นจะ cast ทีเลียสทีแต่ว่าผมอยาก cast ทีเลียสอ่ะ มันโอ้ยใช้ชื่อ โอ้ยรัว โอ้ผมต้องสิก่อนผมต้องสิแป๊บนึง คือผมตั้งใจจะเล่น Specialist Quest ให้จบ2รอบเลยครับวันนี้แต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นได้2รอบก็ได้วันนี้ขอ ความส่วนตัวก่อนขอแค่ทีเลียสให้หนำใจก่อน <laughs> ทีเลียสจ้า ทีเลียสที่เป็นตัวละครผมชอบสุดในจักรวาลของปีศาจเลยฮะและเป็นตัวละครที่ผมชอบสุดในดีโบด้วยฮะรองจากเซเลส ตัวรองที่ผมชอบคือเซเลสนะ
Prepare yourself for battle.
It is good to fight with you once again, Tyrael.
The honor is all mine, friend. Our time is short.
โอเคเดี๋ยว เอาละ เหมือนดาบก่อนแล้วกันถ้า skill ของทีเลียสครับระหว่างรอเวลา10 วินี้ก็
The battle begins.
บอกไปครับ ใช้ได้คือเซจะปาดาบไปฮะเมื่อโดนตรงไหนก็จะเกิด damage ตรงนั้นแล้วปากดทีหนึ่งเพื่อ warp ไปตรงที่ดาบปักอยู่ขึ้นได้ ท่านี้ก็การ shield แล้วก็ ใจ damage 225 damage ขึ้นไปครับ อันนี้คืออันนี้ผมยังงงอยู่เหมือนเป็นการ วางสัญลักษณ์อาคมไว้ฮะแล้วคราวนี้มันจะทำให้ เกิด damage กระจายรอบๆเป็นเวลาหนึ่ง รูดเหรอ โอ้ ส่วนถ้า ของทีเลียสคือเมื่อทีเลียสตายครับจะ ระเบิดตัวเองภายในเวลา 3.5 วินาที เลวร้ายมาก แบด ใช่นะ skill นี้มันเหมาะกับชนิดด้วยฮะ แต่ผม เป็นไงเห็นความเก่งทีเลยยังเอ้าเฮ้ยไปแล้วโอ้ย อ๋อ5-2ใช่ใช่ แต่เยี่ยมทีมอะไร first blood นะฮะใช่ปะ ทีมอะไร first blood นะฮะ นี่ผมจะเปลี่ยนไม้ คิดบ้าอะไรผมอยู่เนี่ย เอ๊ะเหมือนคนเกาหลีมาด้วยใช่ไหมสอนนี้ใช่ป่ะจีนหรือเกาหลีครับที่ผมรู้นะที่เกาหลี น่าจะเกาหลี เฮ้ยอ้าว4-5ใจหน้าไม่ยอมขยับเยอะนี่ เรารอ combo ครบก่อนเดี๋ยวรอ combo ครบก่อน อ๋อมันจะสร้าง damage ทีนึงเข้าใจละมันสร้าง damage ทีนึงครับแล้วจากนั้นก็จะ พอรักษา มาสิมา หัวกันข้างเลยมาลิลี่ช่วยหน่อย แล้วผมจะยอมตายด้วยตรงเนี้ย ไอ้ โดนกันไปแลกกันไปเนี่ยฮะ ulti ของทีเรสไอ้ใช่คลาสของทีเรสจะเป็นอย่างนี้นะฮะคือ เมื่อตายจะเวลา3 วิเพื่อระเบิดตัวเองได้ฮะก็ดีตรงที่ถ้ายอมแลกก็จะคุ้มหน่อยเพราะว่าสามารถไประเบิดแข่งกันมันได้ ผมช่วยทีมก่อน ครับโอเคลืมบอกไปกฎของแบบนี้ครับกฎของแบบนี้คือให้เก็บเครื่องสังเวยครบ3ชิ้นนะฮะแล้วมันจะ ทำให้เราสามารถ ทำให้ creep ไอ้ minion ไปตรงข้ามแล้วก็ป้อมปืนใช้งานฝ่ายตรงข้ามใช้งานไม่ได้เวลา1 นาทีนะฮะก็โทษดีมากเลย ช่วยลิลี่ต่อก่อน เฮ้ยผมที่ผม รัวจัดโอเค basic แรกนี้นะ เอ้ยทีเรียสเหมือนกันนะ รู้เรื่องความรักที่ชุดนี้ บ้าเลยเนี่ย เฮ้ยผมเลือกทีมเลยบ้าปิ่น อ้าวเฮ้ยหมาสามดีเหอะลีลี ลี มาสิมาฉันจะสักยอมพีชีพนะจะบอกให้ ต้องไปสร้าง damage ทีหนึ่งด้วย เราจะกล่าวอัพเลย น้อยจะน่าได้ น้อยว่าตัวกระเด็นไปได้ระยะนึงนะ อ้ายเอามาบ้านผมอีก แต่แล้วถ้า quest เราสำเร็จเราก็สบายหน่อยนะ ความ สบายได้ผมเองไหม โอเคคือการ มาแล้วมาแล้วเอาทีเอาที ลังเลอยู่ไปดีไม่ดี ไม่พอเลยดีเนี่ย ใจหน้าก่อนแล้วกัน หน่อยความหมด สุดหมดอีก ใจหน้าอยู่อย่างนั้นนะอยู่อย่างนั้นนะ ปาดาบไปแล้วจ้า เฮ้ยแหลก มันกินไปได้ฮะผมไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวผมไปช่วย
Try the fire.
รีบเก็บเลยปะ
You have one thing. Let your enemies know my wrath.
ครับมันจะสาบตัวได้เวลาหนึ่งทีฮะ รีบหน่อย มันเลยคุ้มไงท่าเนี้ย ไปไหน มาเตือนก่อน ไปได้ฮะไม่เป็นไร พังประตูเมืองให้ได้ก่อน เอาเวลาหนึ่งทีนี้คุณค่า เฮ้ย โอเค เอาสิแล้วก็สามารถระเบิดให้ได้ Judgment ครับ ก็คือปกติแล้วปกติของเชสจะมีสองแบบฮะคือ Judgment พุ่งกระแทกเข้าใส่ติดฟันฮะกับ Sanctification ฮะคือการเหมือนรักษาเพื่อนแบบยาวไกลๆฮะ สมเกาะได้ด้วย แต่ผมใส่ Judgment เอา Judgment ฝา Judgment แล้วไปพอเลยอะไรอย่างนี้เหมาะกับทำได้อัดศัตรูมากโอเคเหมือนเต้นรังดีครับให้ผมรันต่อก่อน ชุดประมาณนี้ เพื่ออะไรไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอนิดนึง ลูกนี้ไม่น่ากันกว่าแล้ว เอโนว่าไปกันละ นี่ไง กบอ้าวไปไหน
Justice has been.
ให้หลุยอะวัดดินเนี่ย ไปหน้าหลุยอะแน่เลย เขาดีเลยเนี่ยที่ หลุย ที่ไฟเรา ไปอยู่ฮะ ไปเฮ้ยกบ เสร็จมันฮะ มีก่อนเลย โคตรใจหน้า อะไรกันเนี่ย โอ้จะล้างตาได้ไหมแบบเนี้ย สุดอาจารย์ผมละ ผมก็ตายแล้ว เป็นไงมังกี้ ไปคุยเร็วนี่คุยเร็ว มาออกไปแล้ว ไอทีไฟน่าจะเหลือผ่านนิดนึงมั้ง ผมกันที่บ้านผม ไปสุดก่อนนะ เราเริ่มไปทีเดียวแล้วกัน ไม่จริงด้วยจริงด้วยอยู่เห็นผมจะฮีทไวขึ้นด้วยฮะ มาแล้วมาแล้ว จัดเมนไอ้แขกลุยเลย ผมว่าโดนยอมตายขนาดนี้นะ นี่นัมเบอร์ผมอยู่เท่าไหร่ละ800ไปก็ใจนะ เรเดอร์อีก แย่งอยู่อันเนี้ย ชิลเดอร์ ตอนนี้ผมทำพลังป้องกันนะ ไม่ทำพลังป้องกัน <coughs> ดีๆก็หลุดบ้าน โอ้พลาด เอ้าโดนด้วย โดนใคร โอ้โห บอกแล้วไม่เกิดชนะ ไม่เป็นไร อันนี้เพื่อนก็พากันหลุดหานด้วยโอ้ยเหี้ย44 ทีเองอ่ะตอนนี้ ขนาดนี้โอ้โห ต้องมีคนไปเก็บขีดป่าแล้วล่ะ ลีลี่จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหไม่รอดแล้วล่ะ
The pursuit of justice is unending.
โอ้
Our time is short.
หลุดไปกี่คนแล้วเนี่ยสรุป
Finally.
อ้าวเฮ้ยโอ้โหเจอพอดี เฮ้ยถ้ามันเอาพดมาได้มัน เฮ้ย
The battle is
เดี๋ยวมาดาบดูสิ
I hope you're in a hurry.
อ้าวเฮ้ยโอ้โหไป เปิดไฟไซเลเนอร์โอ้ยบอสจะพังแล้วนะวะ
We should take this mercenary camp.
โอเคไม่ต้องละโอเค ไม่ต้องละ อ้าวเฮ้ยขึ้นด้วยอ๋อเห็นไหม ที่เลี้ยไฟ โอ้ยตรงนี้เพียบเลยอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็20แล้วสิ มีอะไรไหมเนี่ยเพิ่มความแรงจัดเมนแล้วก็พลังโล่ เราต้องเพิ่มความจัดเมนก่อนอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่าสนนะ โอ้ที่อะไรน่าจะผมได้อัพมันมา
Without delay.
กันบ้านอยู่แป๊บนึง เลิกแล้วนี่ก่อนนะ
Without delay.
อ้าวเฮ้ย มีตัวโตนี่
You've been found wanting. The temple awaits.
โอเคผมรอดแล้ว โดนไปซะ <laughs> มันไม่รอดถึงพอจะกล้าตายบ้างอ่ะไม่ใช่ ไม่รอดแล้วไม่กล้าตาย ไม่ใช่อาจจะตายบ่อยนะ มันบ้า ไม่โดนแล้วไง มันสมมติมันทำสำเร็จ แย่แน่ เซน่าก็หลุดอ่ะเอ้ยเล่นเฟซบุ๊กอยู่หรือไง เฟซบุ๊กความแรงแล้ว นี่มีกี้น่าจะไว้จาก เฮ้ยโอ้ยขอนบนอ้าย เดี๋ยวสิ ใช่ไหม โอ้ยหยุดแตะแล้ว
Let the curse end.
ขอโทษที ว้ายโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไง ถ้าทีเดียวเขาอย่างเงี้ยตายยังสามารถไปคิวใครก็ได้ด้วยอย่างเงี้ย แบบอาถรรพ์จริงๆเลยแบบนี้11 นาทีแล้วเนี่ยมันล้าเกมนะครับเนี่ย โดนกดขนาดนี้ ถ้าชิงเครื่องสังเวยมันต้องน่าจะได้เปรียบหน่อย พี่นี่ว่าตัวบางสุดแล้ว พี่ชื่อว่าเกิดมาบางฮะ ไม่ได้ใส่ ก็ความบาง ไม่ตบคอส ใจหน้า อยู่ดิอิน เอ๊ะซูมได้ไงผมเพิ่งรู้น่าจะได้เลยนะ เฮ้ยเข้าใจละ เดี๋ยวขอ การบ้านแป๊บ ไปโตโตนี่ก่อน ตั้ง เดี๋ยวเจอแบบฮิตแรงมากอ่ะโอ้โหฮิต ไหนกบน้อย มาแล้วมาแล้ว เออ ไอ้ชนะอะไรเลย กันว่า ตัวชิงแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย มาบอสมาอีกแล้ว โอ้โหมันส่งมาเรื่อยๆเลยตกนานไหม โอ้ยเจอมันนี่แรงมาก ไหนไหนเนี่ย ขอตบบอสเอาเลือดก่อน จี <laughs> ทำไมแบบนี้ไม่เคยชนะสักครั้งเลยนะ เล่นที่แพ้ตลอดเลย ครับเมื่อหลังถ้าเห็นวิดีโอนี้ผมเล่นแบบนี้ครับ โอกาสผมแพ้90%แล้วคือตอนอัลฟาที่ผมเคยชนะรอบหนึ่งนะแต่เราชนะคือเราเรียบเลย โอเคผมทำหน้าที่แพ้ที่อะไร วันนี้ทอสทอเลยนะของเพียงจะเต็มแล้วครับ มีอยู่นะนี่ผมนั่งเลยอยู่อ่ะเพราะว่าอีก 2,000 ผมจะได้ทีเรียนแล้ว นี่เลยว่าจะเปลี่ยนใจตอนแรกจะซื้อทัศดานะทัศดาแค่ 4,000 เองอันนี้ผมจะรีก่อน 2,000 ถูกไหมอ่ะ ลดไป 3,000 ลดไป 2,000 เอ้ย 5,000 ลด 2,000 เหลือ 3,000 นะแล้วคราวนี้พอไม่ขึ้นผมจะอีก 5,000 ถ้า quest ไปอีกสัก 2-3 รอบก็จะได้ทีเดียวแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดูความถ้า quest support มาผมจะอยู่ดี นี่ก็มาฟูเรียนนะ จะทีเดียวนี้โอกาสได้แล้วอีกแค่ 7,000 อีก 2,000 เนี่ย โอเคครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ